ทำอะไรคะพี่นิก
ทดสอบไฟในตัวเอยไงนึกว่าแบบจะไฟช็อต
โอ้ยระวังดูดนะคะ เอ้ยนี่ไฟแรงสูงเลยนะ
เอยรู้หรือเปล่าว่าในตัวเอยเนี่ยก็มีไฟอยู่ในตัว
จริงเหรอคะ
จริงนี่ไงช็อต
ไม่ใช่ น่ากลัวไป
พี่เนี่ยมีอุปกรณ์ทดสอบตรงนี้นะถ้าหากว่ามีไฟฟ้าครบวงจรเนี่ยมันก็จะมีไฟแสงไฟเกิดขึ้นแล้วก็มีเสียงด้วยนะครับ
อ่า จริงเหรอคะไหนไหนเอ้ยลองหน่อย
อยากทดสอบไหมลองถือดู
ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย
มี งั้นพี่ทำให้ดูดีกว่านะดูให้ดีๆนะ เห็นไหม
เฮ้ย
นี่แสดงว่าเกิดไฟฟ้าครบวงจรละวิ่ง
ไหนเอ้ยลองมั่ง อ้าว
ลองจับดู ต้องจับสองมือ
เออเพราะอะไรอะคะ
ใช่ไหม อันนี้ก็เกิดไฟฟ้านะครับที่เพราะว่าตัวเราเนี่ยโดยธรรมดาเนี่ยก็จะมีน้ำประกอบในตัวเราก็มีแร่ธาตุต่างๆนะครับตัวเราก็จะเป็นตัวนำไฟฟ้าอยู่ระดับหนึ่งนะครับ
อืม แต่ทำไมต้องจับให้ครบสองข้างถึงดังอะคะ
เพราะถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าไฟฟ้าวิ่งไม่ครบวงจรเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้เกิดการวิ่งให้ครบเขาเรียกวงจรตรงนี้ลูปนะครับไอ้นี่ก็จะไม่ทำงานก็จะไม่เกิดเสียงนะครับ
อื ม อ้าวงั้นด็อกเตอร์จับสิคะ
อ้าวนี่ไง
ทำไมมันไม่ดังอะ
ก็ตอนนี้เพราะว่าเราไม่ครบวงจรไง
แล้วทำไงให้ครบอะคะ
อ้าวจับมือพี่สิ เห็นไหม
เฮ้ยตายละ
เห็นไหมเนี่ยเรามีไฟอยู่ในตัวรู้เปล่า
แสดงว่าเรายังหนุ่มยังสาวกันนะ
เรายังหนุ่มยังสาวนะครับอ้าวแต่ว่านี่เอยไม่เฉพาะแค่นี้นะเนี่ยเอยคิดว่าถ้าเรามีน้ำอย่างนี้ใช่ไหม
ยังมัน จุ่มไปเหรอคะ
จุ่มลงไปก็ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะครับน้ำเนี่ยจะเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าได้ดีเพราะว่าตัวเราเนี่ยโดยธรรมดาเนี่ยเรานำไฟฟ้าเนี่ยได้ดีระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่นำไฟฟ้าได้ดีคือโลหะ
อื ม อ่าใช่พวกเหล็กอะไรอย่างนี้เนาะ
ถูกไหม ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอโลหะอย่างที่อะไรที่เป็นฉนวนอย่างนี้นะครับพวก
พวกพลาสติกแก้ว
พลาสติกนะครับแก้วอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถนำไฟฟ้าได้แต่ถ้าเราบอกว่าน้ำนี่เป็นตัวนำไฟฟ้าเดี๋ยวเราลองดูนะ
อ่า โอเค อ่ะ
ลองเอามือจุ่มในนั้น
เออเหรอคะ
โอเคคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพี่จับแก้วแก้วเนี่ยไม่เป็นตัวนำไฟฟ้านะเป็นแค่เราบอกเป็นฉนวนใช่ไหมก็จะไม่มีเสียงแต่ถ้าเกิดว่าเอามือจุ่มในน้ำเห็นไหม
อ๋อ
เราจะรู้สึกกระแสไฟเนี่ยไหลเพราะว่ามันครบวงจร
คือไปครบวงจรกันในน้ำ
ใช่นะครับ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดคนละแก้วอะคะ
อ้าวนี่ไงก็ลองดู
อ่ะ
สมมติว่าเราเตรียมอย่างนี้ใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวเอ้ยจุ่มกันนี้นะ
ไม่เกิดมันจะต้องเพราะว่ามันยังไม่ครบวงจรคือมันจะต้องต่อวงจรจากนี้ไปถึงนี้ตรงนี้ให้ได้
ทำไมอ่ะ อ๋อคือน้ำคนละแก้วก็ไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยลองดูนะ
อ่ะ
เดี๋ยวนะเอาใกล้ๆหน่อย
อ่าหนูใกล้ๆอ๋อ
พร้อม เห็นไหม คราวนี้มันเหมือนกับว่าเรามีลวดไงลวดเนี่ยเราเป็นเหมือนกับลวดเราก็ต่อลวดให้ครบวงจรอันนี้ลวดมันไม่ต่อขาดอยู่พอมาต่อลวดปุ๊บ
เราเป็น ให้มันครบ โอเค
มันก็เกิดกระแส
อ๋อ
ไหลใช่ไหมพอกระแสไหลมันก็จะไม่เกิดไฟติดแล้วก็มีเสียงด้วย
เข้าใจแล้วค่ะเป็นการแสดงถึงวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายๆเลยเนาะแต่น้องๆนี่อย่าทำเองที่บ้านนะคะเพราะนี่เป็นแบบกระแสไฟฟ้าแบบต่ำมากไม่เป็นอันตราย
ถูกต้องนะครับ นะครับแล้วการสร้างวงจรนี้ก็นะครับค่อนข้างยากนิดหนึ่งแต่ว่าให้รู้ไว้นะครับว่าตัวของเรานี่นะครับเนื่องจากว่ามีน้ำเป็นส่วนประกอบแล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยจะทำให้พวกนี้นะครับเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าได้นะครับอย่างเวลาฟ้าผ่าไงถูกไหมถ้าเกิดฟ้าผ่าผ่านตัวเราเนี่ยไปถึงดินเนี่ยนะครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ อ่า ก็จะอันตรายไได้ใช่ไหมคะ
อันตร ตรายได้นะครับ
จริงไหมครับ ขนฟูๆของลูกเทนนิสช่วยลดความเร็วลง
ไม่จริงค่ะ
ไม่ใช่จริง
ไม่ ไม่จริง
และคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือ จริงครับ ผ้าสักหลาดที่หุ้มลูกเทนนิสช่วยลดความเร็วและแรงกระเด้งของลูกเทนนิสนะครับยิ่งผ้าสักหลาดที่ขนนุ่มมากก็ยิ่งทำให้มีแรงต้านลมมากขึ้นรวมทั้งทำให้สายเอ็นของแร็กเกตจับลูกได้ดีด้วยครับ